ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับนายเบสท่าเรือนะครับ วันนี้ผมก็จะมาวอลนะครับ ตัวที่ผมใช้นะครับก็ นี่แหละครับ ยักษ์12ธนู77วอลเบเกอร์12วิสาด6วิสาด6หมู2นะครับ ตัวในแคมป์ผมว่าเป็นวิสาดเวล5นะครับ ผมก็จะไปวอลบ้านหลัง นี้นะ นะครับผมต้องมาวอลบ้านหลังนี้นะครับ นี่ครับมีคนเคยไปวอลไว้ แต่ไม่แตกนะครับ โอเคตัวในแคมป์ก็มังกรนะ สงสัยเหมือนกันทำไมไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใช้น้ำยาฮิวนะครับ ไม่แตก ผมก็ไม่แตกเหมือนกันน่าจะไม่แตก โอเคเราพร้อมแล้วเราก็ไปตีกันครับ ขั้นแรกนะครับ ปล่อย ลองปล่อยธนูดูนะครับ ไม่ออกมาปล่อยยักษ์เดินเข้าไปครับ นี่ นะครับผมล่อมาอย่างนี้ครับ ตามด้วยวิสาครับ ธนูครับ ปล่อยวอลเบเกอร์ไประเบิดอยู่ครับ ปล่อยยักษ์ไปครับ ตามหลังด้วยวิสาครับ หนีไปครับ นะครับวอลเบเกอร์ไป ธนูครับตามด้วยธนูครับ ได้สักดาวแน่นอนครับ ธนูครับวิสาในแคนครับ ไปครับ โอ้ยออกครอบข้างครับวิสา ไม่ไหวเลย มีคิงครับโอ้โหวิสาพาเพื่อนไปตายหมดเลยครับ โอ้โหได้แค่ดาวเดียวนะครับสงสัย วิสาแม่งพาเพื่อนไปตายหมดเลย ได้52%แล้วครับ ได้2ดาวครับ โอ้จบแล้วครับ ได้ 65% ครับ โอเคครับ เราก็ผลิตตัวเพื่อไปบ้านต่อไปแล้วครับ ครับตัวที่ผมจะใช้ผลิต ยักษ์3แต่ละบ้านนะครับ ก็ธนูให้หมดครับ หมู2อันนี้ครับ บ้านนี้ให้ตังค์ครับ2เฮ้ยลืมเอาวิสานะ ขึ้นอ่อน1 2 1 2 1 2หนูให้เต็มเลยครับ หนูให้เต็มครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ